เมื่อครั้งยังเด็ก เรามักถูกถามว่า โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรจ๊ะ หลายคนก็มีหลากหลายความฝัน และหนึ่งในอาชีพที่น่าฝันมากที่สุดก็คือ เจ้าของร้านอาหาร ยังไงล่ะ ใช่ และตัวฉันเองก็เป็นหนึ่งคนที่เคยฝันอยากเป็นเจ้าของร้านอาหารนั่นเอง และวันนี้ฉันก็จะได้เริ่มต้นความฝันของฉันแล้ว นี่ นี่จะเป็นที่สำหรับก่อร่างสร้างตัวสำหรับอาชีพเจ้าของร้านอาหารของฉันนะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า รีสอร์ทของฉันก็จะชื่อว่า พี่ฟ้าชวนชิม พี่ฟ้า F A R ฟ้าชวน C H U A N ชิม C H I M อ่าจะต้องเป็นร้านที่ที่ดูสวยแล้วก็ทันสมัยมินิมอลร้านนี้แล้วกันนะ โอ้ สีสันดูสบายตาดีนะ แบบดูปลอดโปร่งโล่งดี ใช่แล้ว และอาหารที่เราตั้งใจจะทำเนี่ย ก็เป็นอาหารไทยละกันนะ นี่และร้านอาหารไทยเนี่ย ที่เป็นอันเอ่อมีชื่อเสียงอันโด่งดังเลยนะ ระดับโลกเลยก็คือผัดไทยแล้วก็ต้มยำกุ้งนั่นเอง อืม ไม่ว่าใครพูดถึงประเทศไทยก็ต้องนึกถึงเมนูนี้กันแหละนะ เนี่ยเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์มากๆนะ แบบสุดยอดแหล่งทรัพยากรชั้นดีเลยนะ เออ เอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่า เย้ ลูกค้ามาแล้ว ต้องต้อนรับหน่อยแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า นี่ค่ะคุณลูกค้า หรือว่าอยากนั่งโต๊ะด้านนอกดีคะ เอาโต๊ะด้านนอกแล้วกันเนาะ นี่นั่งชมวิวด้านนอก บรรยากาศดีนะ เออ เรารับเมนู สั่งอะไรคะ ผัดไทยสองที่นะ ค่ะ ผัดไทยสองที่ค่ะ แล้วก็คุณลูกค้าอีกสองท่านนะคะ เรียนเชิญที่โต๊ะด้านนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ โต๊ะนี้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวฉันดิฉันจะมารับออเดอร์นะคะ ขอทำอ่าต้มยำกุ้ง เอ้ย ขอทำผัดไทยก่อนค่ะ คุณลูกค้า ซับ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  แล้วก็นำไปผัดนะคะ นี่เป็นเนื้อค่ะ โอ้ ดูเหมือนคุณลูกค้าจะสั่งเมนูแล้วนะคะ สักครู่ค่ะคุณลูกค้า เย้ เสร็จแล้วหนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะคะ ขออนุญาตนำอันนี้ไปเสิร์ฟก่อนนะคะ คุณคุณลูกค้าค่ะ สักครู่ค่ะ รับรับออเดอร์ก่อนค่ะ เรียบร้อยค่ะ อ่า สั่งมาเป็นเมนูเดียวกันหมดเลยนะคะ <laughs> สั่งเมนูเดียวกันหมดเลยนะคะ ผัดไทยค่ะ ผัดไทย ผัดไทยเลยค่ะ ผัดไทย นี่ค่ะ ดูเมนูน่ากินมากเลยนะคะ ว้าว เรียบร้อย เดี๋ยวนำไปเสิร์ฟที่โต๊ะแรกก่อนนะคะ โต๊ะหนึ่งค่ะ คุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะมาเก็บอ่าชามทีหลังนะคะ เก็บตังค์เก็บชาม ค่ะ เมนู เมนูผัดไทยนี่ จะเป็นเมนูแรกของร้านเรานะคะ เดี๋ยวในอนาคตก็จะมีเมนูต้มยำกุ้งตามมานั่นเองค่ะ อ่า ระหว่างนี้เราก็ต้องเรียกลูกค้าสินะ เอาละค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เรียนเชิญมาชม มาชิมที่ภัตตาคารใหม่ของเราค่ะ โอ้ ดูเหมือนคุณลูกค้าร้านนี้จะรับประทานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอเขาเรียกเก็บตังค์เนาะ แล้วค่อยมา เดี๋ยวเราก็จะต้องหาเงินมาเพื่อตกแต่งร้านเพิ่มเติมนะ ขยายโต๊ะ นี่ค่ะ เก็บตังค่ะ เรียบเก็บชามเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณลูกค้าอยากสั่งอะไรอีกสามารถเรียกได้นะคะ อ่าไปแล้วเหรอคะคุณลูกค้าเถอะ <laughs> คุณลูกค้าจ่ายตังค์แล้วคุณลูกค้าก็ไปแล้วค่ะ เป็นที่พอใจนะคะ ได้รับเงินเรียบร้อยค่ะ โอ้สุดยอด อ่า คุณลูกค้าท่านต่อมามาแล้วค่ะ ค่ะ สองท่านนะคะ เชิญนั่งโต๊ะนี้เลยค่ะ โอ้โอ้คุณลูกค้าสั่งของแล้ว รับเมนูนะคะ รับออเดอร์เรียบร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ จะทำการจัดทำอาหารให้อย่างเร่งด่วนเลยนะคะ สองชามค่ะ สองที่ค่ะ สับค่ะ ผัดไทยหนึ่งที่ค่ะ แล้วก็ผัดไทยอีกหนึ่งที่ค่ะ รอสักครู่นะคะ คุณลูกค้า นี่ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ โอ้ จากการเดินสำรวจของเรานะคะ ตรงนี้ก็พบว่าทางด้านนี้ค่ะ ทางด้านนี้ค่ะ เราอาจจะขยายแอเรียมาในตรงนี้ได้ในอนาคตนะคะ มีมานั่งให้เราน่ามาทำฟู้ดทรัคตรงนี้มากเลยนะคะ ฟู้ดทรัคที่ว่านี่ก็คือรถขายอาหารนั่นเองค่ะทุกคน ว้าว ในอนาคตนะ เราจะต้องมาตรงเปิดตรงนี้ต่อไปให้ได้เลย โห สุดยอด สุดยอด เอาละ กลับไปที่ร้านดีกว่า คุณลูกค้า อ่า โต๊ะสองน่าจะรับประทานเสร็จแล้วนะคะ ต้องไปเก็บเงินเก็บตังค์ใดๆนะคะ โอ้ อันนี้ไงกินเรียบร้อยแล้วเก็บชามค่ะคุณลูกค้าอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะคุณลูกค้าคะ อ่าอร่อยค่ะให้ตังค์ <laughs> ได้รับเงินเรียบร้อย โอ้คุณลูกค้าท่านถัดไปมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณลูกค้าเชิญนั่งที่โต๊ะโต๊ะหนึ่งได้เลยค่ะโต๊ะหนึ่งว่างอยู่พอดีค่ะ โอ้ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะเออคุณลูกค้า คุณลูกค้าโต๊ะนี้นั่งมากี่ชั่วโมงแล้วคะเนี่ย นั่งนานมากเลยนะคะ <laughs> โอ้คุณลูกค้าสั่งสั่งอาหารแล้วสั่งอาหารแล้ว นี่มารับออเดอร์เรียบร้อยค่ะจะทำการจัดทำให้เร็วๆเลยนะคะสองจานค่ะสองที่มาสับค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นนะคะ ห้า พี เอ็ม มาค่ะอีกชามหนึ่งค่ะ ตั้งแต่เช้านะคะคุณลูกค้าโต๊ะสองนี่ยังอยู่ยงคงกระพันนะคะ ยังไม่ลุกจากโต๊ะเลยนะคะไม่ทราบว่าแข่งกินมาราธอนหรือว่าอะไรนะคะ <laughs> อาหารของเราน่าจะอร่อยถูกปากนะคะเลยค่อยๆกิน <laughs> ไม่รีบค่ะ <laughs> ไม่รีบ อ่ามาค่ะผัดไทยผัดไทยโต๊ะหนึ่งพร้อมเสิร์ฟค่ะ ท่านละหนึ่งชามนะคะท่านละหนึ่งชาม เรียบร้อยค่ะทานให้อร่อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ สิบเอ็ด พี เอ็ม แล้วเอ่อเอ่อเอ่อ ห้าทุ่มใช่ห้าทุ่มใช่ปะวะ <laughs> ห้าทุ่มแหละอ่า โอ้วันแรกผ่านไปนะคะร้านของเรานี่ก็ประสบผลสำเร็จได้อย่างดีมากค่ะดู ว้าวสุดยอดเลย นี่นะเราก็ได้รับการปลดล็อกนะคะซึ่งเราจะต้องเลือกหนึ่งสิ่งนะคะว่าจะเป็นอ่า แบบว่าผัดไทยคิดไม่รู้ก็คือแบบผัดไทยเด็กหรือว่าจะเป็นต้มยำกุ้งซุปที่เป็นเมนูใหม่ไปเลยดีเออณตอนนี้เราขอเลือกเป็น เอ่อ เพิ่มเมนูต้มยำกุ้งแล้วกันนะอ่าเมนูต้มยำกุ้งเพิ่มมาแล้วค่ะ เรียบร้อยโอ้คุณลูกค้าท่านถัดมามาแล้วค่ะ ค่ะมาเชิญค่ะตรงนี้เลยค่ะ เอ้าคุณลูกค้าสั่งสั่งผัดไทยเพิ่มเหรอคะไม่บอก <laughs> อยู่ตรงนั้นไม่บอกค่ะคุณลูกค้า <laughs> ดิฉันก็นึกว่าคุณลูกค้าทำไมอะไร อ่า ตี ตีสี่ เช้าแล้วนะคะคุณลูกค้าร้านเราเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะไม่ว่าคุณจะหิวอ่า อ่าหกโมงเช้าหรือว่าตีหนึ่งครึ่งคุณลูกค้าก็สามารถลาเชิญมารับประทานอาหารร้านเราได้เลยค่ะนี่ค่ะเราได้ซื้อจานเสิร์ฟมาใหม่ค่ะให้มันดูดีมากขึ้นอ่าคุณลูกค้าสั่งอาหารแล้ว ขอบคุณค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าสั่งด้วยใช่ไหมคะได้ค่ะ นี่ค่ะ ยังคงเป็นผัดไทยยอดฮิตนะคะ ร้านเรานี่ขึ้นชื่อเรื่องผัดไทยค่ะ นี่ค่ะมาเสิร์ฟค่ะท่านที่หนึ่งค่ะ เสิร์ฟท่านสองค่ะ อือหือ เออไม่ทราบว่าคุณลูกค้านี่ซื้อหูฟังที่ไหนล่ะคะกูเก๋กูดมากเลยค่ะ <laughs> โอ้ เหมือนโต๊ะนั้นจะรับประทานเสร็จแล้วนะคะ นั่งมาข้ามวันข้ามคืนค่ะในที่สุด ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ คุณลูกค้า รอรับคุณลูกค้าคนใหม่ดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ พ่อแม่พี่น้อง มาเชิญชมเชิญชิมร้านใหม่ของเราค่ะ โอ้คุณลูกค้าคนใหม่มาแล้วค่ะ ค่ะสองท่านนะคะ สักครู่ค่ะ นี่ค่ะ เชิญตรงนี้ได้เลยค่ะ โอ้ คุณลูกค้าสั่งเมนูใหม่ของเราแล้วนะคะ ต้มยำกุ้งนั่นเองค่ะ คุณลูกค้าคนนี้ล่ะคะ สั่งด้วยไหมคะ อ่ะ ไม่ ไม่ ไม่สั่งหรอคะ คุณลูกค้า โอเคค่ะ ได้ค่ะ นี่ค่ะ มาดูเมนูใหม่ของเรานะคะ ต้มยำกุ้ง เริ่มจากสับเห็ดก่อนเลยค่ะ สับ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 ค่ะ เสร็จแล้วก็นำ อ่า อ่า เครื่องต้มยำมาต้มนะคะ มีผัก มีเห็ด อ่า ค่ะ มีผักชีอะไรใดๆนะคะ อ่า เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว <laughs> อ่า เก็บชามค่ะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ คุณลูกค้าวางเงินแล้วไปได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ได้รับเงินแล้วค่ะ โอ้ คุณลูกค้าคนใหม่มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ คุณลูกค้า สวัสดีค่ะ สองที่ค่ะ เชิญนั่งค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้ามามากกว่านี้ก็นั่งพื้นนะคะ ที่ไม่พอค่ะ อ๋อ สั่งแล้วค่ะ ต้มยำกุ้งนะคะ ได้ค่ะ สักครู่ค่ะ อ๋อ ตัวนี้เก็บชามค่ะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนค่ะ วางตังแล้วเรียนเชิญกลับบ้านค่ะ ค่ะ สะเพชรค่ะ อ้าว สั่งเพิ่มเหรอคะ ผัดไทย ได้ค่ะ สักครู่ค่ะ ขออนุญาตเสิร์ฟต้มยำกุ้งก่อนนะคะคุณลูกค้าค่ะ ค่ะ ต้มยำกุ้งได้แล้วค่ะ ต้มยำกุ้งหนึ่งที่ มาค่ะ ผัดไทยต่อนะคะ ผัดไทยสองที่ค่ะ ได้ค่ะ เราจะไปเสิร์ฟพร้อมกันสองชามเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็วของคุณลูกค้าจะได้ไม่รอนาน จะได้รับประทานพร้อมกันได้ มาแล้วค่ะ สองชามค่ะ คุณลูกค้า เชิญรับประทานค่ะ โอ้ มีลูกค้าให้ทิปค่ะ เก็บ <laughs> ทางด้านนี้เป็นยังไงบ้างคะ สถานการณ์มาแอบส่องค่ะ อ่า ยัง ยังนั่งเมาท์มอยกันอยู่นะคะ คุณลูกค้าสั่งอะไรหน่อยไหมคะ สั่งต้มยำกุ้งนะคะ ได้ค่ะ บังคับสั่งค่ะ <laughs> บังคับสั่งค่ะ นี่ค่ะ เชิญค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนไม่กินถั่วงอก ไม่กินผักบอกนะคะ จะได้ไม่ใส่ <laughs> เก็บชามค่ะ เชิญจ่ายตังค์แล้วออกได้เลยค่ะ คุณลูกค้าท่านต่อไปจะได้มาค่ะ รีบค่ะ ร้อนเงิน โอ้ วันที่สองผ่านไปอย่าง อย่าง เอ่อ โดยสวัสดิภาพค่ะ เอาคุณลูกค้าสักครู่นะคะ นี่ค่ะ วันที่สองเรา เอ่อ ไปถึงระดับสามแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีเมนูมาให้เลือกใหม่นะคะ เป็น เป็น Thai Red Curry เอ Thai Red Curry นี่ใช่ อ่า โอเค จากการ search หา <laughs> ว่า Thai Red Curry ของฝรั่งเนี่ย แปลเป็นชื่อไทยได้ว่า คือแกงพะแนงนั่นเอง ว้า ใช่ป่ะ คือ search รูปมาแล้วหน้าตามันเหมือนพะแนงมากเลยนะ หรือว่ามันอาจจะไม่ใช่พะแนงก็ได้ <laughs> หน้าตามันเหมือนพะแนงจริงๆ โอเค เราเลือก เมนูใหม่ค่ะ เย้ อ่า สองท่านค่ะ สองท่าน อ่า คุณลูกค้า หันหันหน้าเข้าร้านนะคะ คุณ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้า โอ้โอ้ขอ ขอเก็บชามโต๊ะนี้ก่อนนะคะ ได้ค่ะ คุณลูกค้า เชิญ เชิญ เชิญด้านในเลยค่ะ โต๊ะนี้ค่ะ โต๊ะนี้ยังว่างค่ะ นี่ค่ะ เชิญ เชิญด้านในค่ะ คุณลูกค้า เดี๋ยวดิฉันขอรับเมนูโต๊ะหนึ่งก่อนนะคะ กินข้ามวันเลยนะคะ โต๊ะนี้ ผัดไทยสองที่ได้เลยค่ะ โอ้ ดูเหมือนโต๊ะนั้นจะสั่งอาหารแล้วสักครู่นะคะ ถ้าลุกไปตอนนี้ไม่ค่ะ <laughs> ผัดไทยไม่แน่นอนค่ะ คุณลูกค้า นี่ค่ะ ผัดไทยสองที่ค่ะ รับเมนูนะคะ คุณลูกค้าสั่งอะไรไหมคะ ยังนะคะ เฮ้ย อยากจะขยายโต๊ะจังเลย ลูกค้าจะได้มาเยอะๆ อืม เดี๋ยวน่าจะใกล้แหละ ใกล้ซื้อโต๊ะได้ใหม่ละ <laughs> คุณลูกค้าตัวนี้รับประทานเสร็จแล้วมาเก็บชามแล้วค่ะ สั่งได้อีกนะคะ สั่งได้อีกค่ะ อย่า อย่าหยุดค่ะ อย่าหยุดที่จะกิน <laughs> เอาไป คุณลูกค้ากลับเลย ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ ทานหมดแล้วเหรอคะ เก็บชามค่ะ เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ อ่า เพิ่มมามันเค็มไปไหนนะครับ โอ้ เค็มไปเหรอคะ โอ้ มาแล้วค่ะ red curry ชานแรกของเรา และผัดไทย เอาถั่วงอกไหมคะ ไม่เอาครับ โอเค ไม่เอาถั่วงอกนะ <laughs> ไม่เอาถั่วงอกนะ ทาง ทางด้านนั้นสั่งยังคะ อ่ะ สั่ง สั่งค่ะ สั่งได้เลยค่ะ ต้มยำกุ้งนะคะ ท่านนี้รับอะไรไหมคะ ยังนะคะ โอเคค่ะ อ่า สามเมนูพร้อมเสิร์ฟ โห น่ากินมากเลยเนี่ย เอาละ คุณลูกค้าต้องประทับใจ เสิร์ฟ เสิร์ฟโต๊ะในก่อนเลยค่ะ เสิร์ฟโต๊ะในก่อน ตามลำดับค่ะ ตามลำดับค่ะ นี่ค่ะคุณลูกค้ารับประทานให้อร่อยนะคะ คุณลูกค้าท่านนี้สั่นแล้วก็เรียกดิฉันได้เลยนะคะ อร่อยไหมคะคุณลูกค้า อร่อยมากเลยครับ ใช้ได้เลย โอ้ขอบคุณค่ะ เก็บชามค่ะ อ่า ทางโต๊ะนี้ก็รับประทานเรียบร้อยแล้วค่ะ สั่งเพิ่มได้นะคะ สั่งเพิ่มได้นะคะ มาเก็บตังค์ก่อนค่ะ คุณลูกค้าวางตังค์ไว้แล้ว ต้องรีบเก็บค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวหาย สั่งเพิ่มเหรอคะ ยินดีเลยค่ะ ไปค่ะ Day สาม complete ว้าว อืม มี มีเมนูใหม่ด้วยนะ เป็น chicken with อะไรเนี่ย ถั่ว นัท เหรอ ใช่ไหม นัท มันแปลว่าถั่วไหมอะ <laughs> มีถั่วไหม อ่า มันคือเมนูไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นั่นเอง ว้าว น่ากินมากเลยอ่ะ โอ้ยหิวแล้วอ่ะ ทำไงดี <laughs> คนขายก็หิวเหมือนกันนะคะ อ่า ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วดิฉันก็ขอเลือกที่จะเมนูใหม่อีกเช่นเดิมค่ะ ว้า หน้าตาน่ารับทานมากนะ อ่านได้ค่ะ มาค่ะ คุณลูกค้าเชิญค่ะ โต๊ะโต๊ะด้านในเลยค่ะ เอาล่ะ การเริ่มต้นของการเป็นเจ้าของร้านอาหารนี่ ก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะ ในช่วงสามวันแรก อนาคตต่อไปจะเป็นยังไงกันนะ ร้านของเราจะต้องเติบโตไปได้ด้วยดีแน่ๆเลย